เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เข้าสู่พลังงาน random ในหัวข้อ topic วันนี้เนาะ คนคนนี้ค่ะ ใครหนอเขาจะรักคุณอย่างจริงใจ ทดแทนรักช้ำๆที่ผ่านมาของคุณค่ะ ใครที่มีประสบการณ์ความรักที่มันไม่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกใดก็ตามเนาะ ใครสักคนที่มาจากสิ่งที่เรียกว่าอนาคตอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีให้กับคุณค่ะ รักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะมาทดแทนรักช้ำๆ มาเยียวยาหัวใจของคุณ ทำให้หัวใจของคุณน่ะกลับมาสดใสได้อีกครั้ง อยากรู้ไหมคะว่าเขาจะเป็นราศีอะไร ดังนั้นคนที่มาเจอ random นี้ด้วยโชคชะตาพามาเจอนะคะ จะต้องอยู่ในกลุ่มของธาตุลม ธาตุลมน่ะจะมีด้วยกันราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม เข้ามาฟัง random นี้มา เขาเรียกว่าฟังพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครดูดวงนะคะ กับอาจารย์น่ะ จะต้องมีการเปิดพื้นดวงเสมอดังนั้นต่อให้เป็นการถ่ายทำแบบคลิป YouTube เราก็จะต้องเปิดพลังงานรวมก่อน ประตูดวงประตูใจของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณพร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยัง พลังงานของคุณมีหรือเปล่า หรือยังคุณยังติดกับดักกับรักเก่าๆอยู่ แต่มันถ้าติดกับดักแบบนี้เนาะ มันจะไม่สามารถมีรักครั้งใหม่ได้ มันจะมียากนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปเปิดเผยราศีที่โชคชะตา มีเกณฑ์บอกว่าเนี่ยแหละ ราศีต่อไปเนี้ยจะเข้ามานะคะ ด้วยไพ่สามใบเช่นเดียวกันอืม อ่ะ มา ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะ อ่ะ เรามากันเลยนะคะ กับไพ่พลังงานพื้นดวงของคุณก่อน ประตูดวงประตูใจของคุณค่ะ อืม ไพ่เด็กเหรียญเก้าดาบนะคะ และแปดถ้วย เออ คุณยังติดกับดักรักเก่าอยู่นะคะ มันมีไพ่พลังงานของพลังงานที่ เอ่อ เขาเรียกว่าคุณไม่ได้ติดใจกับคนรักเก่านะ ต้องพูดแบบนี้ คุณธาตุลมทั้งหลาย คุณไม่ได้ติดใจคนรักเก่า แล้วคุณไม่ได้ปรารถนาให้คนรักเก่ากลับคืนมา คุณปรารถนารักใหม่นี่แหละนะคะ เพียงแต่ว่ากลัวว่าการ การที่เราเจอกันแล้วเราได้คบกัน การที่เราใส่ใจเขาทุ่มเทใจเขา แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นรักที่จากจรก็คือสุดท้ายเราก็ต้องเลิกกันหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกว่ากลัวไปก่อน กลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิด กลัวจนกลายเป็นว่าไม่กล้ามีรักใหม่ ก็กลายเป็นไพ่ของตำแหน่งเก้าดาบที่อยู่ตรงเนี้ยในประตูของดวงเนี่ยประตูดวงของพวกคุณนั่นแหละ ดังนั้นถ้าคุณจะต้องการมีรักใหม่อย่างใจจริง แล้วก็มองว่าความรักยังเป็นสิ่งที่สวยงาม แม้ว่ามันจะพ่วงมาด้วยทั้งสุขและทุกข์ใดๆก็ตาม ถ้าคุณพร้อมเปิดใจ อันนี้ค่ะ มันถึงจะค่อนข้างดีกว่า ที่จะกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิด กลัวผลลัพธ์ทั้งๆที่ปัจจุบันเรายังไม่ได้สื่อสารหรือทำความรู้จักกับใครเลย หรือทำความรู้จักแล้วเรายังทำเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ อันนี้นี่คือเกณฑ์ของคุณ ขออนุญาตขยายความด้วยไพ่พลังงานชุดใหม่ค่ะ ถ้าประตูดวงเป็นแบบนี้ความรักครั้งใหม่จะเข้ามายากไหมในดวงชะตาของคุณ ขอดูหน่อยนะ เพราะว่าติดเก้าดาบนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานนิดนึง ความกังวลความกลัวไปก่อนนะคะ จะทำให้คุณ ไม่มีความรักหรือเปล่าเข้ามาหรือเปล่านะคะ พลังงานใช่ค่ะไพ่สเตนคุณก็อยู่กับสิ่งที่เรียกว่า safe zone นะนะคะ ถามว่าดวงของคุณมีคนรักเข้ามาไหมดวงของคุณมีความความรักเข้ามานะคะ แต่ไพ่ Death ค่ะ คือคนรักเก่าอ่ะคุณตัดจบไปแล้ว ทีนี้คุณก็อย่าไปกังวลกับความรักใหม่ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะความรักใหม่มันก็เหมือนเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะต้องพบเจอนะคะ ความรู้สึกใหม่ๆที่เราจะได้ค้นหาใหม่ๆ มันน่าจะตื่นเต้นมากกว่า อย่าไปกลัวนะคะไพ่เดทเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณยังติดพันยังคงอยากเป็นโสดดีกว่า ใจคุณยังไม่พร้อมเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ยังไม่สามารถเอื้ออาทรใครได้ ปิดประตูดวงของคุณไว้ก่อน นั่นหมายความว่าคุณยังไม่สามารถมีรักใหม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมไพ่เดทจะไม่เกิดในในฐานดวงของคุณแบบนี้ ไพ่เดทจะไม่เกิด แต่ถ้าไพ่เดทเกิดเนี่ย บางครั้งมันก็หมายความว่า ฟ้าใหม่เหมือนกัน การเกิดใหม่ของความรู้สึก การเกิดใหม่ของการพบเจอ ความรู้สึกใหม่ๆ คุณต้องชนะใจตัวเองก่อน เมื่อคุณชนะใจตัวเองได้ ประตูดวงคุณจะเปิดแล้วกว้างมากเลย แล้วมันจะง่ายต่อการรู้สึกรักใครสักคนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่า อย่า อย่าเพิ่งกังวลนะ อ่ะ เราไปดูกันนะคะว่าโชคชะตาพาให้คุณมาเจอ random เนี้ย ทำให้คุณรู้ว่าราศีอะไรจะมีเกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์กับดวงชะตานะคะ อืม มีเกณฑ์เข้ามาแล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้นะคะเห็นพลังงานของราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ราศีธนูเข้ามาแล้วนะคะ มีวงล้อแห่งโชคชะตาเข้ามาด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานเนี่ย ตอนนี้คือชัดละเมษ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ แล้วก็มีพลังงานของราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎเข้ามาในเกณฑ์ราศีนี้ด้วยนะคะ เด่นที่สุดจะเป็นเมษสิงห์ธนูและตามมาด้วยมีนพิจิกกรกฎนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของใครจะเจอหนึ่งในราศีนี้หรือเปล่านะคะ บางคนก็เจอพร้อมกันเลยทีเดียว หนึ่งคนสองคนเลย ถ้าตรงแค่ราศีนะคะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นักษัตรนะคะ ตำแหน่งของนักษัตรเป็นคนที่เกิดปีชวดปีกุลนะคะ ปี มะเสง มะเมีย ขานเถาะนะคะ ตรงแค่ราศีก็ใช้ได้ ตรงนักษัตรก็ถือว่าใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นกำลังเข้ามาในในช่วงเวลาปัจจุบันนี้หรือจะเข้ามาในอนาคตนะคะ แล้วตรงคนคนนั้นคนเดียวตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรถือเป็นพลังงานที่ชัดเจนกับ random ที่ดึงคุณเข้ามานะคะ แล้วก็มีพลังงานตัวเลขที่โดดเด่นเป็นตัวของเขาและคุณที่จะรู้สึกว่าต้องนึกถึงเขาแล้วแหละมีพลังงานของคำว่าวันเสาร์เกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานของคำว่ากรกฎาคม มีพลังงานของคำว่าเลขเจ็ด เลขเจ็ดอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิด เป็นสามตัวหลัง เอ่อ เขาเรียกว่าสามตัวหลังเบอร์มือถืออยู่ตำแหน่งใดก็ได้นะคะ สี่ตัวหลังทะเบียนรถนะคะ เลขที่บ้าน เลขที่ชั้น ฟอร์คอนโด เลขอะไรก็ตามที่มีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวพัน อาจจะเป็นพลังงานที่เขากับคุณได้เจอกันก็ได้ เจอกันวันที่เจ็ด เจอกันเดือนกรกฎาคมหรือว่าตอนนี้เราคบกันได้มาเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์ มันจะมีเลขเจ็ดเข้ามาทบทวนย้อนหลังนึกให้ดี จะมีพลังงานเลขเจ็ดค่อนข้างเด่นอยู่ตัวเดียวเลยนะคะอ่ะ เราไปพยากรณ์กันดีกว่านะคะ จากนี้ไปคือการพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการพยากรณ์อย่างชัดเจนว่าพลังงานของราศีนักษัตรตัวเลขใดๆเหล่านี้เขาจะมาเป็นพลังงานใจให้คุณใหม่และทดแทนรักช้ำๆที่ผ่านมาเรื่องเลวร้ายต่างๆมันจะถูกลบเลือนด้วยความรู้สึกใหม่ๆที่เขาจะมอบให้นะคะ random นี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณตลอดตรงตลอดทั้งคลิปนะคะหรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนหรืออาจจะเป็นแค่ เอ่อเข้ามาฟังเพื่อความสุขนะคะว่างสบายใจบันเทิงใจใดๆก็ตามยินดีต้อนรับค่ะ เรามาดูนะคะเมื่อคุณปิดประตูใจความรักไม่เข้าแล้วถ้าคุณเปิดล่ะขอดูไพ่พลังงานเปิดของคุณหน่อยถ้าคุณกล้าหาญที่จะเปิดใจรับรักใครอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะกังวลก็ตาม แต่ว่าคุณจะได้พบความรักที่ดีค่ะ นั่นหมายความว่าครั้งต่อไปประตูต่อไปของคุณอาจจะเป็นประตูของเนื้อคู่ก็ได้คุณต้องกล้าหาญก่อนนะคะและหนักแน่นกับความรู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมแล้วนะคะไม่ว่าความรักจะมาในรูปแบบใดฉันรู้สึกว่าความรักคือสร้างพลังใจให้ฉันดีกว่าฉันต้องอยู่คนเดียวประตูต่อไปของคุณอาจจะเป็นประตูแห่งเนื้อคู่คู่แท้คู่สมพงษ์ราศีคู่ก็ได้อ่านี่ถือว่าเป็นไพ่ของเนื้อคู่ที่ดีบอกแล้วถ้าปิดปุ๊บเดทมา ถ้ายังกลัวอยู่ไพ่เดทมาแต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาใหม่เจ็บแล้วก็ปัดหัวเข่าวิ่งล้มปัดหัวเข่าลุกขึ้นมาใหม่นะคะคุณจะเจอความรักที่ดีนะคะฟ้าประทานเลยอ่ะเราไปดูพลังงานเขาและเธอคนนั้นจะเข้ามาในในมุมและความรู้สึกแบบใดนะคะเหตุการณ์ใดหนอจะนำพาความสัมพันธ์มาให้คุณนะเหตุการณ์ใด อาจจะเป็นการท่องเที่ยวในต่างแดนนะคะหรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนเอ่อเขาเรียกว่าคนไทยที่ไปเติบโตในในเมืองนอกเมืองนาแล้วกลับมาหรือแล้วคุณอาจจะไปเจอคนไทยที่อยู่ในต่างแดนหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างประเทศไปเลยก็ได้ต่างประเทศโซนเอเชียยุโรปยุโรปอะไรได้หมดนะคะขอให้ไม่ใช่คน เป็นประเทศไทยนะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยนั่นหมายความว่าต้องอยู่ไกลนะต้องอาจจะแบบว่ามีมีการไปเรียนอยู่เมืองนอกเมืองนอกอะนะคะแล้วก็พลังงานเนี่ยนะคะเป็นการเจอกันด้วยความบังเอิญสุดแท้ที่จะคาดเดาแล้วก็สุดแท้ที่จะเชื่อว่ามันจะเกิด ความปาฏิหาริย์หรือ Amazing ของความรักเกิดขึ้นได้ถึงได้บอกว่ามันไม่น่าเชื่อดังนั้นดวงของคุณแต่ละคนจงเฝ้ารอให้ดีละกันมันอาจจะมีปาฏิหาริย์แห่งรักที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเช่นสมมุตินะ เออนั่งนั่งรถเมล์ไปเที่ยวเชียงใหม่ดีกว่าอ้าวตรงข้ามเราเป็นใครสักคนหนึ่งแล้วกลายเป็นความสัมพันธ์พูดคุยกันหรือคุณนั่งเครื่องบินเอาข้างๆคนนั่นไงหรือคุณไปเที่ยว backpack คนเดียวแล้วเจอหรือคุณไปทำงานธุรกิจแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องผู้ใหญ่ต้องเป็นเกณฑ์เจ้านายขึ้นไปนะแนะนำให้คุณรู้จักใครสักคนในระหว่างของการทำงานความวุ่นวายของการทำงานทำภารกิจแล้วคุณได้ช่วยเหลือกันหรือการเดินทางแล้วคุณได้เจอกันหรือการทำอะไรที่มันสุดแท้ที่สุดใจคาดเดาสมมุติว่าคนที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี ช่องอาจารย์เนี่ยบางคนจะอยู่ในจุดที่หนาวที่สุดของโลกก็มีนะประเทศอะไรจำไม่ได้นะคะบางคนอยู่ในจุดที่สูงที่สุดบางคนอยู่บนเขามันอาจจะมีปาฏิหาริย์แห่งรักก็คือคุณอาจจะลงเขามาเจอเขาหรือเขาอาจจะขึ้นไปเที่ยวบนดอยเที่ยวบนสถานที่หนาวที่สุดอะไรแบบนี้นะคะมันเกิดปาฏิหาริย์เขาเรียกว่าสุดแท้ที่จะคาดเดาแต่มีเกณฑ์พบเจอความรักอย่างแน่นอนและมันเป็นความรักที่แบบว่าโอ้โหต่างที่ไปต่างที่มาแต่เรามารักกันอันนี้คงไม่สามารถระบุได้เพราะไพ่ Tower มันมันปิดแล้วว่าเราไม่สามารถระบุได้เลยว่าคุณจะเจอด้วยเหตุการณ์ใดแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่สุดที่เราจะคาดเดาว่าฟ้าจะส่งเข้ามาอย่างไงนะคะเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะอ่ะขอดูพลังงานเขาและเธอคนนั้นนะคะว่าจะเป็นคนอัธยาศัยแบบไหนเมื่อเราไม่รู้ว่าสถานการณ์จะนำพาแบบไหน แล้วความรู้สึกเขาจะเป็นแบบไหนนะคะเขาได้ไพ่คิงถ้วยนะแล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าอู้ได้ไพ่ The Lover เดี๋ยวขอปิดบังหน่อยไพ่ The Lover สำรับนี้นะคะจะมีความแบบว่าล่อนจ้อนนิดนึง อ่ะ ถ้าเป็นพลังงานแบบนี้คือเขาเป็นคนน่ารักนะคะในตำแหน่งของคนที่มองโลกในแง่ดีมีพลังงานบวกให้กับคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนอยากเข้าหามีเสน่ห์สำหรับตัวเองมากๆนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ชอบชอบ เอ่อ เหมือนเขาทำงานกับคนหมู่มากเป็นเจ้านายคนนะคะแล้วก็ต้องบริหารลูกน้องลูกจ้างนะคะเป็นคนที่มีแต่คนอยากจะได้เขาเป็นแฟนเออถือว่ามีความพร้อมนะคะมีความแย่งชิงนะคะมี จะบอกว่าคุณอาจจะเจอคนที่แพรวๆหรือว่าเจ้าชู้เล็กๆก็ได้นะแต่ว่าอาจจะมาหยุดชะงักงานที่คุณมันก็แล้วแต่ปาฏิหาริย์นะคะเจ้าชู้มาเจ็ดย่านน้ำแล้วพอมาเจอคุณแล้วกลายมาหยุดที่คุณอย่างน่าประหลาดใจมันเป็นความรู้สึกแบบนั้น The Lover ค่ะ การเจอกันของคุณน่ะมันไม่ได้เจอกันด้วยความรู้สึกแบบว่าเออคุณหน้าคุณตานะเป็นคนแปลกหน้าซึ่งกันและกันที่ฟ้าเขาขีดเส้นมานะคะโชคชะตาขีดเส้นมาก็ดีใจด้วยค่ะเขาตำแหน่งสูงอยู่นะคะได้ไพ่ King of Cup เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่ดีได้ไพ่ Emperor ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงนะคะถือว่าหน้าที่การงาน ชื่อเสียงหรือว่าการประกอบกิจการค้าของเขาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีค่ะน่าน่าสบายใจได้ไม่ใช่ต้องพาเราไปอยู่ในจุดที่ตกต่ำนะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยทีเดียว แล้วอาจจะมีเกณฑ์แบบพอรักกันฟ้าผ่าเขาอยากให้คุณกลับไปอยู่ประเทศของเขาก็เป็นได้อะจะเป็นพลังงานที่สุดสุดแท้แต่คาดเดาจริงๆค่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาและคุณนะคะเขาจะพึงพอใจคุณในลักษณะใดนะคะเขาจะตกหลุมรักคุณอย่างคาดไม่ถึงนะคะเป็นพลังงานของความพึงพอใจนะคะเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนใจดีนะคะน่าเข้าหาที่เขาชอบมองคุณนะคะพอได้คุยกันน่ะใจดีแล้วชอบทำบุญอาจจะเป็นสไตล์ของคนแบบว่าสาวๆเราหนุ่มๆเราหรือเปล่าที่แบบเออชอบทำบุญสุนทานเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะเขารู้สึกว่าเออเราใจบุญนะคะมีความน่ารักมีความอ่อนโยนแล้วเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงแจ่มใสการชอบนะคะไพ่ The Sun เกิดขึ้นเนี่ยในตำแหน่งนะคือถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ The Sun คือ ความสดใสความอ่อนโยนเหมือนดอกไม้แรกแย้มนะคะคือเขาไม่เคยเจอใครที่เหมือนคุณแล้วเป็นความรู้สึกที่เขาประทับใจมากๆ The Fool ค่ะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องรู้สึกขนาดนี้นะคะ ไพ่ King ถ้าเป็นพูดถึงเขารู้สึกกับคุณนะเป็นไพ่ใบใหญ่เสมอนะคือถ้าในตำแหน่งนี้นะคะคงต้องบอกว่า เขาตกหลุมรักคุณแล้วเขารู้สึกว่าประทับจิตประทับใจในความเป็นคนที่ใจบุญสุนทานของคุณนะคะความอบอ้อมอารีที่คุณสะท้อนออกมาการช่วยเหลือคุณอาจจะได้แบบว่าเออแนะนำชาวต่างชาติว่าไปตรงนู้นเขาหลงนะพาไปส่งอะไรแบบนี้คือเขารู้สึกถึงความใจดีความอ่อนโยนความมีเมตตาแล้วก็ความน่ารักการเข้าหาคนการผูกมิตรรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูน่ารักไปหมด The Sun ค่ะมันเหมือนการตกหลุมรักความรู้สึกที่อบอุ่น The Fool ค่ะงงมากๆว่าทำไมเขาจะต้องมาตกหลุมรักคุณด้วยแล้วมัน มันรู้สึกแบบประหลาดคือห้ามใจที่จะคิดถึงคุณไม่ได้เนาะแล้วแต่ในตำแหน่งของ King King ดาบเนี่ยก็คือเขารู้อยู่แล้วแหละว่ามันความรักครั้งนี้มันไม่ได้ว่าอยู่กันถาวรมันต้องมีการมันมีการเจอกันแล้วมันมีเหตุที่จะต้องเดินทางแยกกันไปแต่เขาจะไม่ปล่อยให้อุปสรรคเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะตัวเขาอะเอ่อเพิกเฉยต่อการขอ ขอช่องทางในการติดต่อคุณไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเบอร์โทรไลน์หรืออะไรก็ตามเขาจะพยายามที่จะ หาช่องทางติดต่อคุณให้ได้แม้ว่าจะต้องเจอกันแล้วเกิดความประทับใจแค่เพียง ไม่กี่ชั่วโมงเขาประทับใจเขาก็จะผูกสมัครรักใคร่แล้วก็ ขอช่องทางในการติดต่อคุณอย่างแน่นอนนะคะมันเป็นอุปสรรคของเขาถ้าเขาไม่ขอเขาน่าจะมองว่าน่าจะทุกข์นะคะเขาน่าจะเหมือนกันคิดผิดเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเจอคุณอีกหรือเปล่านี่ถึงความมหัศจรรย์ของรักของชาวธาตุที่ต้องพูดว่าเป็นชาวธาตุลมที่จะเจอในรอบนี้นะ ขอดูต่อในขอเก็บหน้าไพ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าพลังงานเยอะเกินไปละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของ เอ่อการเชื่อมโยงนะคะ มันเหมือนมันเหมือนกับว่า เป็นชาวต่างชาติพลังงานออกไปทิศทางนั้นค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วหรือว่าจะเป็นคนไทยก็ต้องคนไทยที่ปักหลักทำงานแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวในต่างแดนอ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะค่ะ บอกไม่ถูกนะ มันหรือว่าเป็นคนไทยที่ไปเรียนอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วนานๆกลับเมืองไทยทีอะไรแบบนี้ก็มีมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะขอไปต่อนะคะกับไพ่พลังงานชุดใหม่นะ โชคชะตาอยากจะบอกอะไรเรากับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะคะ ให้โชคชะตาบอกความรักครั้งนี้นะคะ ว่าแรงปรารถนาของโชคชะตาอยากสื่อสารอะไรกับคุณเนาะด้วยไพ่สักหกใบนะคะ โชคชะตาบอกว่า Two of Cups ค่ะ ถึงเวลาของคุณแล้ว คุณอาจจะเคยขอพรความรัก หรือถ้าคุณไม่ขอพร มันก็ถึงเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้พบเจอความรักที่สุขสมหวัง การพบเจอเนื้อคู่บอกแล้วนะคะ Two of Cups พลังงานของความเป็นคู่แท้ สวรรค์สร้าง เห็นนางฟ้าอยู่หัวมุมซ้ายและขวาไหมคะ คุณได้พบรัก โชคชะตาใบที่หนึ่งไปในทิศทางที่ดีค่ะ ขอดูใบโชคชะตาใบที่สองนะคะ เขาจะเขาจะเหมือนสมุดเล่มใหม่ให้คุณได้ค้นคว้า ให้คุณได้เปิดอ่าน ให้คุณได้ศึกษา ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณ ระเมียดระไมในการที่จะรักกับเขาคนนั้นค่ะ อย่างละเอียดและถี่ถ้วนนะคะ ไพ่ Hermit ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักที่เราไม่ไม่ค่อยหวือหวา คือไม่ต้องแบบว่าประกาศว่าฉันกำลังมีแฟน คนนั้นมาจีบฉัน มันเป็นความรักของคุณสองคนที่พบบ่มแบบค่อยๆค่อยๆทำความรู้จักนะคะ ในมุมของความเป็นผู้ใหญ่ ในมุมของเราไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างเราทั้งคู่ The Sun มาอีกแล้ว ไพ่ The Sun นะคะ เป็นพลังงานที่นี่คือคู่แท้ที่จะมา เขาเรียกว่าแก้ปม ความทุกข์ในใจของคุณนะคะ แล้วก็มาทดแทนรักช้ำๆ แต่การทดแทนของเขามันเหมือนตะวันใหม่นะ นั่นหมายถึงพลังงานใหม่ คนใหม่ การก้าวเข้ามาในรักใหม่ และเขาไม่ได้มาแทนที่ใคร แต่เขาเป็นตัวเขาที่มีพลังงานในตัวตนของเขาที่รักคุณจากตัวเขาไม่ใช่แทนที่ใคร ระมัดระวังนะคะ เพราะมีไพ่ฤาษีแบบเนี้ย เขาไม่ชอบเอาใครเปรียบเทียบ เขาไม่ชอบให้ใครแทนที่ใคร ปัจจุบัน คือเขาแค่นั้นจบนะคะ ไพ่พลังงาน เอส โอ นี่ไง เขาเป็นหนึ่งเดียวของคุณในเวลานี้ ดังนั้น เขาจะไม่ถามเรื่องความรักเก่าคุณเลย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่านะคะ ไพ่พลังงานต่อมาเจ็ดไม้เท้า คุณดูการกระทำของเขาที่เขาจะสื่อสารหรือการกระทำใดๆกับคุณ นั่นหมายความว่าโชคชะตาบอกว่าคุณเจาะจงเป็นเขาแล้วจงดูการกระทำที่เขาทำต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสม่ำเสมอ การดูแล การ เข้ามาช่วยเหลือการอยู่ข้างกายคุณเชื่อว่าเขาจะทำออกมาได้ดีและเป็นพลังงานที่คุณไม่เคยเจอ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่คุณรู้มันมันเหมือนเต็มไปด้วยว่าเออเขาทำเต็มที่ให้เราทุกวันเขาจะโทรคุยทุกวันนะคะหรือไม่ก็ส่งความรู้สึกให้กับคุณทุกวันเขาจะไม่ขาดการติดต่อง่ายๆแม้จะเป็นรักทางไกลหรือรักออนไลน์ใดๆก็ตามแต่บอกก่อนนะคะมันเป็นความรักที่เกิดอย่างมันสุดคาดเดาแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเจอความรักในรูปแบบนี้ก็ปรารถนาให้ทุกคนเจอมุมมองความรักแล้วนำมาเล่าสู่กันฟังบ้างว่าแต่ละคนเจอแบบไหนที่มันสุดมหัศจรรย์ที่มันรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันสุดคาดเดาและมีรักมากี่ครั้งรักครั้งนี้ดูดีดูสดชื่นกว่าทุกครั้งเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะคะใครรู้สึกว่าพลังงานนี้ได้ตรงแล้วเกิดขึ้นแล้วนะคะสามารถเอ็นดูแบ่งปันได้ในการดูคำอธิบายใต้คลิปนี้จะมีการแบ่งปันนะคะในเรื่องราวของ การชื่นชม random นี้หรือการกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นเป็นช่องทางที่ปลอดภัยที่เพื่อพัฒนาช่องขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะหรือใครอยากจะแชร์เป็นพลังงานบวกแชร์เปิดมิติดวงแห่งความรักแชร์ด้วยความกล้าหาญให้ทุกคนได้รับรู้ความรู้สึกของความสุขที่คุณกำลังจะเบ่งบานก็แชร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักถามนะคะเรามีวิธีการดูหลายรูปแบบค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ